สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ topic พืช GMO นะคะ อันนี้ก็จะเป็น topic สุดท้ายของการเรียนการสอนของเราในคลาสนี้ นะคะ ดู course outline นะคะ เอกสารประกอบ การอ่านการเรียนวิชานี้ก็จะมีหนังสือของเรานะคะชีวโมเลกุล นะคะมีบทที่เท่าไหร่คะ บทที่เท่าไหร่คะ บทที่ มี2บทนะคะ มีบทที่ 8 แล้วก็มีอันขึ้นต้นก็เป็นบทที่ 7 การถ่ายยีนในพืชนะคะ แล้วก็บทที่ 8 นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะมีเอกสารประกอบการอ่านอีกนะคะที่อยู่ใน course outline นะคะ course outline ของเรา ก็จะเป็นมีเพิ่มเติมนี่คือ นะหนังสือประกอบการเรียนของเรา แล้วก็ course outline หนังสืออ่านประกอบก็จะมีของอาจารย์สุรินทร์นะคะ ของอาจารย์สุรินทร์เนี่ยเกี่ยวกับพันธุวิศวกรรมเบื้องต้น อันนี้ก็หาอ่าน อาจารย์ก็เขียนเนื้อหาไว้ดีมากนะคะ อันนี้ ทีนี้ topic ที่เรา จะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือพืช GMO นะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ประโยชน์คือเป็นการประยุกต์ใช้ นะคะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เราเรียนกันมาก็คือ DNA สายผสมนะคะวัตถุประสงค์ของการนำเสนอ topic นี้ก็จะมีคือให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจเกี่ยวกับอะไรฮะพืช GMO มันคืออะไร แล้วการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เราเรียนไปทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการโคลนยีนหรือเรียกว่าเทคโนโลยี DNA สายผสมเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เอามาประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงพันธุ์นี่เป็นการปรับปรุงพันธุ์อย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูแต่นี่ topic ที่เราจะควบคุม ครอบคลุม topic นี้ก็จะมีอยู่ 4 ประเด็นนะคะ4หัวข้อก็คือ 1 ก็จะเป็นให้ทำความรู้จักว่าพืช GMO เนี่ย หรือ GMO เนี่ยคืออะไร ส่วนประเด็นที่2เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบว่าการปรับปรุงพันธุ์แบบมาตรฐาน หรือกับ การใช้เทคนิคพันธุวิศวกรรมเนี่ย มันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะอันนี้ topic ของเราก็จะครอบคลุมนะคะ1ก็คือความหมาย ใช่ไหมความหมาย2ก็เป็นการเปรียบเทียบ นะคะเปรียบเทียบ ว่าอะไรฮะการปรับปรุงพันธุ์แบบมาตรฐานใช่ไหมฮะ การปรับปรุงพันธุ์แบบมาตรฐาน กับอะไรฮะ กับ พันธุวิศวกรรม นะโดยใช้พันธุวิศวกรรม แล้วอันที่3เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง ประโยชน์ นะ ประโยชน์แล้วก็ VS นี่ก็คืออะไรข้อกังวล เกี่ยวกับเทคโนโลยีอันนี้ ข้อกังวลนะคะ อันที่4เนี่ยประเด็นสุดท้าย ที่จะครอบคลุมก็คือการตรวจสอบ นะ GMO ว่า มีวิธีการตรวจสอบอย่างไร นะ ทีนี้ก็ นะคะทีนี้เราดูว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะดูเปรียบเทียบ2แปลงเนี่ยนะคะให้ดูอันนี้ข้างซ้ายมือของอาจารย์เนี่ยก็คืออะไรก็ดูรูปนะคะ ก็จะเป็นอะไรฮะในสไลด์ของคุณเนี่ยก็จะเป็นมะละกอดัดแปลงพันธุกรรมอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นมะละกอทั่วไป นะพอเห็นภาพเนี่ยสองภาพเนี่ยคุณก็จะรู้เลยว่าเอ๊ะมันมีความแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมฮะเอ๊ะทำไมมะละกอดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยทำไมมันดูสวยงามและดูข้างนี้เป็นยังไงมะละกอปกติพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาอะไรฮะโรคใบด่างใช่ไหมฮะวงแหวนอันนี้ นี่ดูสิเราก็ ต้องดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วเราอยากได้แบบไหนนะคะทีนี้ มาดูว่าทำไมถึงต้องมีการปรับปรุงพันธุ์ให้มันได้ คือปกติแล้วเนี่ยการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมันก็จะตอบสนองอะไรฮะปัจจัยทั้ง4ของเราก็คืออาหารยารักษาโรคที่อยู่อาศัยและเครื่องนุ่งห่ม จากปัจจุบันจากอดีตมาเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงพันธุ์หรือการผสมหรือการคัดเลือกตามธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีการผสมคัดเลือกแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการอะไรฮะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าไปก็จะมี เทคนิคที่เอามาช่วยนะคะช่วยเสริมให้การปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ นะมันก็ยังมีการปรับปรุงพันธุ์แบบมาตรฐานอยู่ทีนี้เราก็ต้องควรรู้ว่าเทคโนโลยีอันเนี้ยมันจะมาช่วยหรือมีวิธีการปรับปรุงพันธุ์ยังไงที่มันดีขึ้นหรือมันแตกต่างหรือมันเป็นยังไงเราก็ควรจะรู้ไว้เพื่อในอนาคตอะไรคุณอ่านหนังสือพิมพ์อาจารย์พูดเสมอเลยว่าคุณจบคลาสนี้ไปแล้วคุณจะทำอะไรฮะคุณสามารถอ่านได้ดูทีวีแล้วรู้เรื่องว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีนี้มันมีประโยชน์อะไรยังไงนะคะ ที่มาดูซิถ้าเป็นแบบมาตรฐานเนี่ยของเราเนี่ยคือทั่วไปเนี่ยการผสมพันธุ์และคัดเลือกพันธุ์นะคะ นะอร่อยแต่ไม่ต้านทานโรคอันนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะแต่นี่ต้านทานโรคแต่ไม่อร่อยส่วนใหญ่เนี่ยพืชพวกนี้ก็คือจะเป็นพืชพันธุ์พื้นเมืองนะอย่างดูนี่เอาตัวอย่างมาให้ดู ง่ายๆเลยก็สมมติอย่างเราเนี่ยเราเรียนพืชไร่เนี่ยเราก็จะรู้เลยข้าวป่าข้าวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยมันมียีนที่มันมีอะไรลักษณะดีอยู่ต้านทานโรคต้านทานแมลงใช่ไหมคะต้านทานสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม นะฮะแต่ผลผลิตอะไรผลผลิตน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องการปรับปรุงพันธุ์ในกรณีนี้เหมือนกันในเหมือนเอาตัวอย่างมาเป็นอะไรมะเขือเทศนะคะก็ผสมกันปกติเนี่ยผสมพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์ปกติก็ต้องผสมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ผสมพันธุ์แล้วก็คัดเลือกพอได้ประชากรมาก็ต้องคัดเลือกเลือกต้นอะไรต้นที่ดีที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของเราอันนี้ก็คือปรับปรุงให้ได้อร่อยแล้วก็ต้านทานโรคปกติก็จะมีวิธีการปรับปรุงพันธุ์ของเราที่เราเคยเรียนกันมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี้มาดูซิว่าพันธุวิศวกรรมเนี่ย นะที่เราเรียนเทคโนโลยี DNA สายผสมเนี่ยมันเป็นการอะไร ตัดต่อ DNA ใช่ไหมตัดแล้วเอามาเชื่อมกับเวกเตอร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็พอเชื่อมกับเวกเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อะไรฮะเอามาใส่ในพืชเอามาใส่ในพืชเพื่อให้พืชอะไรฮะแสดงลักษณะที่เราต้องการ ในที่นี้ก็คือว่าต้องการก็คือต้านทานโรค นะต้านทานโรคถ้าคุณดูตรงนี้ปั๊บเนี่ยอาจารย์ยังไม่ถามเป็นประเด็นของคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะดูซิว่าเอ๊ะนี่มันเหมือนกันหรือมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมฮะอันนี้ เหมือนกันก็คืออะไรฮะได้สายพันธุ์ที่ อร่อยแล้วก็ต้านทานโรค นี่มาดูตัวนี้ภาพอันนี้เป็นภาพคลาสสิกมากเลยนะถ้าเราเรียน พืช ธัญพืชนะธัญพืชเราก็เคยเห็นมาก่อนแล้วว่าอันนี้มันคืออะไรอันนี้ก็คือใครจะเชื่อมั่งว่าอันนี้คือข้าวโพด ในอดีตนะคะนี่ก็คือบรรพบุรุษของมันก็คืออะไรฮะ ทีโอเซนเต้ใช่ไหมฮะทีโอเซนเต้ทีนี้ก็มีการละผสมพันธุ์แล้วก็คัดเลือกผ่านระยะเวลาที่อะไรพออาจารย์บอก domestication เนี่ยมันหมายถึงอะไรคะ ต้องเป็นอะไรผ่านระยะเวลาที่อะไรคะ ยาวนานถ้าเป็น 10-20 ปีเนี่ยเราไม่เรียกแล้วใช่ไหมฮะ domestication นี่มันต้องผ่านการคัดเลือกโดยอะไรใช้ระยะเวลาที่ยาวนานจากอะไรฮะจากข้าวโพดรุ่นพอกแผกเนี่ยก็กลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นข้าวโพดปัจจุบันของเรา นะคืออันนี้ทีนี้ข้าวโพดเนี่ย บรรพบุรุษของมันเนี่ยนะทีโอเซนเต้เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ มี อยู่ที่ไหนอยู่ที่เม็กซิโกนะอเมริกากลางเสร็จเรียบร้อยเนี่ยของเราเนี่ยคือข้าวโพดไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของบ้านเราคือมีการนำเข้า แล้วมาปลูกทดสอบแล้วก็ถ้าปรับตัวได้ดีก็สามารถออกเป็นพันธุ์หรือมีการผสมปรับปรุงพันธุ์นะข้าวโพดมันคือไม่ใช่พืชพื้นถิ่นแต่สามารถอะไรปลูกในประเทศบ้านเราได้นะเขตร้อนชื้นเนี่ยปลูกได้เพราะว่ามันมีสภาพการปรับตัวได้ดีอันนี้ก็กลายมาเป็นข้าวโพดในปัจจุบัน อันนี้ก็คืออะไรฮะต้องปรับปรุงพันธุ์ใช่ไหมปรับปรุงพันธุ์มีการคัดเลือกมีการปรับปรุงพันธุ์มา ทีนี้ ปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมันมีคำศัพท์ที่เรียกว่าอะไรฮะที่คุณรู้จักกันดีก็คืออะไรฮะ คำศัพท์ คือ conventional breeding คำศัพท์คำนี้นะคะ conventional breeding คือเป็นการปรับปรุงพันธุ์แบบมาตรฐานหรือแบบดั้งเดิมใช่ไหมฮะดั้งเดิมใช้อยู่ไหมถึงแม้จะคำเขาพูดว่าดั้งเดิมแต่ปัจจุบันเราใช้ไหมใช้เพราะว่าต้องใช้อันนี้ก็คือไม่ใช้ไม่ได้มันมีวิธีการนะฮะ conventional breeding คือในกรณีนี้ข้าวโพดมีปัญหาเรื่องหนอนเจาะฝัก เขาก็ปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีมาตรฐานก็คือหาสายพันธุ์ที่ต้านทานมาแล้วก็ผสมคัดเลือกประชากรใส่วิธีการ selection เข้าไปนะคะทีนี้ต้องใช้ระยะเวลา อันนี้ก็ต้องพอสมควรเลย ไม่ ใช้ระยะเวลานานอาจจะเป็น5ปี6ปีมีการปลูกทดสอบ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ได้ข้าวโพด ต้านทานอะไรหนอนเจาะฝักแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีเทคโนโลยี พันธุวิศวกรรมคุณจะได้ยินคำว่าอะไรฮะ BT corn เคยได้ยินไหมคะ ใครไม่เคยได้ยินมั่งไม่มีอ่ะมีไหมอาจจะมีในคลาสนี้ก็ได้หรือยังไง BT corn ก็คืออะไรฮะเรารู้จักกันในกรณีที่คือ ข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรมให้ต้านทานหนอนเจาะฝัก ทีนี้เดี๋ยวจะดูซิว่าเอ๊ะ BT corn ทำไมเขาเรียก BT corn มันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เราจะมารู้จักกันทีนี้ก็คือกรณีหนึ่งก็คือตัวอย่างก็คือข้าวโพดต้านทานหนอนเจาะฝัก อีกกรณีหนึ่งที่บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องปรับปรุงพันธุ์อันนั้นข้าวโพดนี่ก็คืออะไรเป็นอาหารทีนี้ในกรณีนี้ยกตัวอย่างก็คือเครื่องนุ่งห่มก็คือฝ้ายตามธรรมชาติเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรคะเราเรียนพืชไร่ หนอนเจาะสมอฝ้ายเพราะฉะนั้นก็บอกว่าต้องมีการคัดเลือกอะไรก็ทำกันมานานก็บอกปัจจุบันเนี่ยมันมีฝ้าย BT ที่สามารถอะไรฮะต้านทานหนอนเจาะสมอฝ้ายได้ อันนี้คุณถ้าคุณเป็น คนปลูกนี่คุณจะเลือกแบบไหนคะ คุณก็ไม่รู้เดี๋ยวคุณก็คิดว่าเอ๊ะเราจะเลือกแบบไหนถ้าเรากลัวตอนนี้เรายังกังวลอยู่เพราะเรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะกังวลว่าไอ้ BT cotton เนี่ยมันจะเป็นอันตรายไหมเดี๋ยวก็มาดูเดี๋ยวดูตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเรียนไปเราจะรู้ว่าเอ๊ะมันข้อกังวลเนี่ย มันสามารถที่จะมาตอบความรู้สึกที่เราอยากจะปลูกมันหรือเปล่าหรือยังไง ที่จากไอ้การทำเทคโนโลยีของพันธุวิศวกรรมเนี่ยนะคะมันก็เริ่มต้นมา ประมาณปี 1980 นั่นน่ะมันมีเทคโนโลยีของอะไรฮะของเทคโนโลยี DNA สายผสมมามีการปรับปรุงเทคนิคต่างๆจนตัวแรกเนี่ยของพืชดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยตัวแรกที่ออกมาเนี่ยที่เป็นการค้าก็คืออะไรมะเขือเทศออกมาในปี 1994 ออกมาเป็นการค้าแต่นี่แล้วหลังจากนั้นก็มีออกมาเป็นเยอะแยะเลยมีหลายพืชแล้วก็หลายลักษณะ ไอ้กราฟเนี่ยรูปเนี่ยอาจารย์เอามานะเนี่ยจากซอสเนี่ย นะคือพื้นที่ปลูกของพืชดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยจากปี 2539 ถึงอะไรปี 53 นี่ก็อัปเดตมากที่สุดแล้วที่จะเอามาจากไอซ่านะคะมันมีเว็บไซต์ที่เขาอัปเดตข้อมูลนะ คุณเจมส์เนี่ยเขาเป็นคนอัพเขียน report แล้วก็อาจารย์ก็ตามเข้าไปดูเอามาให้ดู คุณจะเห็นเลยว่า ปีเนี่ยพื้นที่ปลูกเนี่ยจะเห็นว่าเป็นยังไงฮะคุณเห็นภาพนี้แล้วคุณสรุปได้ว่ายังไงพื้นที่ปลูกจากประเทศ total hectare นะ total hectare นี่ก็คือเป็นอะไรในเมืองนอกก็จะใช้เฮกตาร์บ้านเราก็คือใช้ไร่เฮกตาร์1เฮกตาร์มีกี่ไร่คะ 6.25 ไร่ใช่นั่นนะคะก็คูณไปคุณจะเห็นเลย ทีนี้พื้นที่เนี่ยเห็นไหมพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีเหลือง พื้นที่นี่ก็แสดงอะไรฮะพื้นที่ปลูก ปัจจุบันเนี่ยปีมาจนถึงตอนเนี้ยปี 2553 เนี่ย มีกี่ประเทศคะ 29 แล้วอัตราการเพิ่มพื้นที่ปลูกเป็นยังไงฮะพื้นที่ปลูกก็มากขึ้นเรื่อยๆนะจนปี 2510 นี่ นะอันนี้เราเก็บไว้ก่อนก็เป็นอะไรฮะ record เนี่ยมีเท่าไหร่ฮะ 15.4 อะไร million farmer 15 ล้านเกษตรกรนะ 15 ล้านคนเนี่ยนั่นใน 29 ประเทศนะปลูกประมาณเท่าไหร่ฮะ 148 million เฮกตาร์ ถ้าเราดูกราฟนี้ปั๊บเราก็ต้องคิดทันทีว่าเอ๊ะมันมีดียังไง ใช่ไหมทำไม เขาถึงพื้นที่ปลูกทำไมมันถึงมากขึ้น นะ คุณเริ่มสงสัยยัง นะเริ่มสงสัยหรือยังหรือยังเอามาดูตรงนี้ก่อน <laughs> ถ้าเรายังไม่ยัง ดูข้อมูลประกอบว่า อันนี้ก็เอามาเขาแบ่งเป็นประเทศอะไรฮะประเภทที่ปลูกมากกว่า 50,000 เฮกตาร์กับประเทศที่ปลูกน้อยกว่า 50,000 เฮกตาร์นะก็เปรียบเทียบดู เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยอเมริกาที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีมีเท่าไหร่คะ64 ล้านลองลงมาเพราะว่าพอทำเสร็จเรียบร้อยก็พื้นที่ปลูกส่งไปอเมริกาใต้ เป็นพื้นที่ปลูกเยอะๆเนี่ยก็เป็นอะไรฮะ ก็เป็นบราซิลอาร์เจนตินาอะไรพวกนี้ก็เยอะเยอะทีนี้ก็เยอะแต่เรายังไม่รู้ว่าพืชอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาดู อันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็เรื่อยมาสเปนก็ 0.1 เนี่ยสเปนนะทีมฟุตบอลนะฮะ เป็นแฟนคลับนะฮะอันนี้ อ่ะทีนี้เราดูสิ เรารู้อยู่แล้วพื้นที่ปลูกมันมากขึ้น ทีนี้เราดู global adoption ก็คือการยอมรับ เทคโนโลยีอันนี้ นะฮะเปรียบเทียบระหว่างอะไรคะ เนี่ยเป็นแท่งๆกราฟนี่ก็คือ soybean soybean นี่คืออะไรคะ ถั่วเหลืองแล้วมีอะไรอีกฮะ cotton ฝ้าย มี maize maize คืออะไรคะ ข้าวโพดแล้วก็คาโนล่า คาโนล่านี่เป็นพืชน้ำมันไม่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ เมืองนอกก็เขียนเป็น rapeseed rapeseed ตัว rapeseed นะคะ rapeseed ก็ตระกูล Brassica อันนี้ก็มีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ได้ชื่อมาอีกชื่อหนึ่งว่าคาโนล่านะคะให้ชื่อก็เป็นคาโนล่าพวกที่เรียนพืชน้ำมันปี 4เนี่ยก็จะรู้ดีว่าคาโนล่ามีประเภทอะไรบ้างนะถ้าน้องสงสัยเนี่ยถามพี่ปี 4 ได้ นะคะเขาจะแนะนำว่าเอ๊ะสมควรเรียนพืชวิชาอะไรฮะพืชน้ำมันหรือไม่นะคะถ้าอยากรู้รายละเอียดนะก็ต้องเรียนอะไรฮะพืชน้ำมันนะคะอันนี้จะเห็นว่าอะไรคะ คุณดูว่าสีออกฟ้าฟ้าเนี่ยฟ้าฟ้าเขียวเขียวเนี่ยสีเขียวเขียวเขียวต้องอ่อนกับฟ้าเนี่ยอะไรฮะพืช biotech กับ conventional คุณจะเห็นเลยว่าถั่วเหลืองเนี่ย ปลูกพืชอะไรฮะเป็นที่เป็นดัดแปลงพันธุกรรมเท่าไหร่ มากสัดส่วน 90% เกือบทั้งหมดเลยถั่วเหลือง รองลงมานี่เป็นอะไรคะถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะเป็น cotton นะ cotton ที่มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ยยัง มีธรรมดาที่เป็น conventional ยังเยอะอยู่ แต่สัดส่วนการปลูกข้าวโพดทำไมถ้าเปรียบเทียบมันก็ต้องเปรียบเทียบกันในรายละเอียดว่า ข้าวโพดเนี่ยปลูกเยอะเพราะแท่งนะแท่งมันสูงเนี่ยพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่เฮกตาร์พื้นที่ปลูกเนี่ย ก็ต้องเทียบกันอีกนะฮะอันนี้ก็จะให้พอเป็นไอเดียว่า มันมีการยอมรับเทคโนโลยีนี้นะเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นมากทีนี้มาดูสิ อาจารย์จะให้ดูอันนี้ ถ้าเป็นเอาข้อมูลจากประเทศจีนมานะฮะอันนี้เป็นข้อมูลของว่าจะได้มาอธิบายว่าเอ๊ะทำไมพอดูข้อมูลนี้เราก็พอเข้าใจได้บ้างว่าเอ๊ะทำไมว่าเกษตรกรประเทศจีนเนี่ย ถึงยอมรับพืช GMO นะอันนี้เป็น number of pesticide application ก็คืออะไรฮะการฉีดพ่น pesticide นี่คืออะไร สารเคมีอะไรคะ กำจัดศัตรูพืชนะ pesticide pest แปลว่าอะไรศัตรูพืชใช่ไหมฮะ ถ้าเป็น pesticide ก็คือสารเคมีกำจัดศัตรูพืชศัตรูพืชของเรามีอะไรบ้างล่ะ มีตั้งเยอะแยะมีอะไรบ้างคะ
วัชพืชแมลงโรค
มีวัชพืช มีแมลงแล้วก็มีโรคนะคะมี3ตัวถ้าเป็น pesticide ทีนี้มาดูตัวนี้ก็บอกว่าจำนวนของอะไรฮะ การฉีดพ่นสารเคมีใน BT ก็แสดงรู้เลยว่าเป็นอะไรฮะ BT พอบอกว่า BT cotton ก็ต้องรู้เลยว่าเป็นอะไร cotton ต้านทานอะไรคะต้านทานแมลง BT cotton ก็เปรียบเทียบดูถ้าใช้ปลูกด้วย ฝ้ายต้านทานแมลงหนอนเจาะสมอฝ้ายเนี่ยจำนวนแอปพลิเคชันในการฉีดพ่น7ครั้ง แต่ถ้าปลูกฝ้ายธรรมดานะฝ้ายธรรมดาไม่ได้มีการดัดแปลงพันธุกรรม ฉีดพ่นสารเคมี20ครั้ง แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าอะไร จำนวนครั้งแสดงว่าอะไรบ้าง เป็นการแสดงอะไรตอบได้ไหมจำนวนครั้ง
การใช้สารเคมี
นะ มันสรุปว่ายังไงล่ะในประเด็นนี้ ฮะ ประเด็นนี้สรุปว่าไงอลิสา
ถ้าใช้ BT จะช่วยลด อันตรายค่ะ
ช่วยลดจำนวนครั้งอันนี้ก็คือช่วยลดจำนวนครั้งของการฉีดพ่น สารเคมีกำจัดหนอนเจาะสมอฝ้ายอันนี้รู้ละจำนวนครั้งลดลงนะคะแล้วทีนี้มาดูอีกกราฟหนึ่งอันนี้ก็เป็นการรายงานนักเกษตรกรที่ได้รับสารพิษจากการใช้สารเคมีปราบแมลงศัตรูพืช สารเคมีปราบแมลงศัตรูพืชอันนี้นะคะในมณฑลอะไร นะเฮอร์ไบนะอันนี้มาดู มีอยู่3แท่งนะคะใช้ BT cotton อย่างเดียว ใช้ BT cotton แล้วก็มีร่วมกับอะไรฮะ cotton ที่ธรรมดากับแท่งสุดท้าย non BT cotton หมายความว่าธรรมดาล้วนๆเลยคุณจะเห็นเลยว่าเป็นจำนวนเกษตรกรถ้าปลูกธรรมดาเนี่ยจำนวนเกษตรกรที่ป่วยเนี่ยมีร้อยละ 22 ถ้าปลูกอะไรฮะร่วมกันเนี่ย จำนวนร้อยละก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งแต่ถ้าปลูก BT cotton อย่างเดียว 4.7 หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างไร
ไออัตราการป่วยเจ็บป่วยมันลดลงครับ
เนื่องจากอะไรคุณก็ relate กับกราฟที่แล้วก็คือว่าฉีดพ่นน้อยลงเพราะฉะนั้นการได้รับสารพิษก็ทำไมฮะน้อยลงอันนี้ ก็จะเป็นเหตุผลเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยพอมาดูสรุปอีกสรุปว่าถ้าใช้นะเนี่ยที่เขาสรุปมาได้ว่าถ้าใช้ BT cotton เนี่ยนะคะ จะ reduce pesticide use ก็คือลดการใช้สารเคมีลงไป34กิโลคิดเป็นเงิน923หยวนตอนนี้หยวนละเท่าไหร่ หยวนละ5หรือหยวนละเท่าไหร่โอ้โหของเมืองจีนนี่เงินกำลังขึ้นนะ เพิ่มผลผลิต 9.6% นะแล้วก็ มีการต้นเขารวมแล้วลดค่าแรงงานรวมทั้งหมดสามารถที่อะไรฮะ net income เนี่ยรายได้จะเพิ่มขึ้นตั้งเท่าไหร่ฮะ 1,200 ถึง 1,800 หยวนแสดงว่าถ้าใช้ BT cotton มันทำไมฮะจะช่วยเพิ่มค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นทำไมฮะ จะได้ net จะได้กำไรไม่ใช่เพิ่มค่าใช้จ่ายคืออะไรได้กำไร อย่างนี้เกษตรกรเอาไหม อ้าวเพราะว่าเกษตรเมืองจีนมีคนเยอะไหมคนเยอะใช่ไหมจีนเขาก็คงกลัวอดน่ะ เขาคงไม่คิดอะไรมากใช่ไหมฮะเอาเพื่อความอยู่รอดก่อน ทีนี้มาดูจากไอ้ finding อันที่สรุปมาเนี่ยก็จะเป็นตอบเราตอบได้เลยว่าทำไมเขาถึงยอมรับพืช GMO ทีนี้มาดูซิ เนี่ยมาสรุปอีกทีว่าพื้นที่ปลูกเนี่ยพืชดัดแปลงพันธุกรรมเนี่ยจนถึงปี 53 แยกตามชนิดพืชไหนมากที่สุดคุณจะเห็นเลยมีอะไรคะ มีถั่วเหลืองตามลงมาก็คือข้าวโพด cotton แล้วก็คาโนล่านะคะ ข้าวโพดนี่ไอ้ถั่วเหลืองนี่มาเนี่ยดูกราฟที่แล้วก็คืออะไรฮะ เกือบทั้งหมดเป็นอะไรฮะ GM soybean นะคะอันนี้ที่มาดูลักษณะ trait อะไรพอพูดถึง trait ปั๊บ trait นี่ก็คืออะไรคะ trait ลักษณะ trait หมายถึงลักษณะทีนี้ลักษณะเนี่ยที่มากที่สุดที่เป็นพืชดัดแปลงพันธุกรรมคือลักษณะอะไร Herbicide tolerant คืออะไรคะ Herbicide tolerant
สารกำจัดวัชพืช
ต้านทานอะไรยุทธวุฒิ สารเคมีกำจัดวัชพืชนะอันนี้รองลงมาคืออะไรคะ Insect resistant แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาทำร่วมกันเลยเป็น stack trait ในที่นี้ก็คือว่ามีทั้งอะไรฮะ herbicide นะทนต่อสารเคมีกำจัดวัชพืชแล้วก็ทนต่อ แมลง บริษัทเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเขาจะออกมาเป็นลักษณะต้านทานร่วมกัน2ลักษณะ3ลักษณะหลายๆลักษณะนะคะที่นำเข้าคือที่มีข้อมูลอ่านจากไอ้ publication ต่างๆเนี่ย นะคะว่าตอนนี้เขาทำหลายลักษณะแล้วทีนี้หลักการของเขาก็คือทำทีละลักษณะพอได้ออกมาเป็นข้าวโพดต้านทานแมลงข้าวโพดต้านทานสารเคมีกำจัดวัชพืชมีการทดสอบทั้งหมดแล้วออกมาเป็นการค้าเสร็จเรียบร้อยก็เอา2พันธุ์เนี่ยมาผสมพันธุ์กันแบบ ปกติ ก็เป็นการรวมลักษณะ2ลักษณะมาไว้ในต้นข้าวโพดนั่นเองอันนี้คือเป็นหลักการทำของเขาใช้ conventional breeding มาผสมกันเพื่อจะรวมลักษณะ2ลักษณะ นะคะ อันนี้ก็จะดูตอนนี้ก็คืออาจารย์เอาตารางสรุปมาว่าที่มีมากที่สุดก็คือ herbicide tolerant soybean ถั่วเหลืองนะปี 2009 69% เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเยอะมากนะเป็นอัตราส่วนอันนี้มาย้ำอีกทีว่าถั่วเหลืองกับข้าวโพดนี่มากจริงๆข้าวโพดนี่เป็น stack trait ก็คือมี2ลักษณะนะคะ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคุณก็ลองมาดูนะคะทีนี้เอากราฟมาให้ดูนี่ก็คือเป็นโชว์เลยว่ามีประเทศไหนบ้างนะโชว์มีประเทศไหนบ้างที่มีการปลูกในปี 2010 ตัวสีๆเนี่ยจะเห็นเลยมีเยอะแยะประเทศข้อมูลเนี่ยหาอ่านได้ใน ISA นะเว็บไซต์เนี่ย ISA มันจะมีสไลด์สุดท้ายของอาจารย์เนี่ยจะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณไปสามารถหาอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้พวกนี้นะฮะ หาอ่านได้เยอะมากทีนี้มาดูสิ เอาตัวอย่างมาให้ดูว่าพืชดัดแปลงพันธุกรรมที่มีจำหน่ายหรือพร้อมที่จะจำหน่ายในตลาดโลก มีพืชตัวไหนบ้าง นะแล้วก็มีลักษณะอะไรบ้าง เป็นพระเอกของเราเนี่ยพวกนี้ก็เป็นพืชไร่เพราะพืชอะไรฮะปลูกไปพื้นที่กว้างนะฮะข้าวโพดถั่วเหลืองคาโนล่าฝ้ายข้าวอุ้ยแต่ละตัวนี่เป็นอะไรฮะเป็นพืชไร่นะฮะ มีเยอะ trait ที่จะต้องทำนะฮะเพราะว่าพวกนี้เป็นพืชอาหาร นะไม่กินได้ไหมอาหาร ไม่ได้คงไม่ได้นะแต่อาจจะไม่กินก็ได้คนอยากผอมเนี่ยคงไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ไงก็ต้องกินอยู่ดีนะก็จะมีนอกนั้นก็จะมีพืชอื่นๆอีกเป็นมะละกอ มันฝรั่งมะเขือเทศ sugar beet หรือก็สควอชลักษณะคุณจะเห็นเลยว่าที่เด่นๆก็คืออะไรฮะ herbicide tolerant กับอะไร insect มันจะมีลักษณะคุณภาพมาเนี่ยเพิ่มปริมาณน้ำมันสูงนะชะลอการสุก ของอะไรมะละกอ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันทีนี้อยู่ในกำลังพัฒนาอันนี้ก็ข้อมูลอาจจะ ปัจจุบันน่าจะมีมากกว่านี้แหละอันนี้น่าจะออกมาแล้ว นะจะเห็นเลยว่าเป็นพืชอะไรคะแอปเปิลเป็นพืชสวนเป็นกล้วย นะกล้วยเนี่ยน่าสนใจเพราะดูลักษณะผลิตวัคซีน กินกล้วยปั๊บต้านทานอะไรฮะไม่ต้องฉีดวัคซีนอีกแล้วมันก็ทำจริงๆทำเป็นไวรัสต้านทานไวรัสตับอักเสบบีโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะอันนี้มีการทำนะมีในหนังสือนะกรุณาอ่านด้วยนะคะอาจารย์ <laughs> หนังสือเนี่ยที่หนังสือของเราเนี่ย มีหน้าอะไรจะบอกอาจารย์ได้ไหมถ้าใครเคยเปิดดูแล้วว่าวัคซีนที่รับประทานได้เนี่ยมันอยู่หน้าอะไรคะ ร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยเท่าไหร่นะคะ172นะเพื่อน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 ในคลาสถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้เปิดกรุณาเปิดด้วยนะคะ นี่ไปอ่านเพิ่มเติมเพราะว่าน่าสนใจ อันนี้นะมันจะมี phytoremediation อีกพืชที่กำจัดโลหะหนักนะฮะด้วย อ่ะ มีอะไรอีกทีนี้มาดูซิในประเทศไทยของเรา ในประเทศไทย คนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะในประเทศไทยมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอันนี้ไหม อันนี้ในประเทศไทยเห็นธงชาติไทยนะคะมีพระเอกนี่ก็คืออะไรมะละกอ เนี่ยอยู่ในขั้นทดสอบเพราะว่าการพัฒนาพืช GMO เนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนนะของเราเนี่ยอยู่ในขั้นทดสอบภาคสนาม แล้วก็หยุด เพราะว่า ไม่อนุญาตให้ทำต่อแล้วมันมีปัญหา เพราะว่าคุณยังเล็กอยู่เลยตอนนั้นที่มีอะไรฮะอยู่ท่าพระจำได้ไหมเคยอ่านหนังสือพิมพ์ไหมคะ อยู่ไหนนะอยู่
ถาม
ไม่ตอนอายุใช่ไหมตอนนั้นก็จะมีอะไรไปฟันต้นมะละกอทิ้ง ใส่ชุดอวกาศ นะอันนี้